คราวนี้เปลี่ยนมุมนะครับ มาอีกด้านหนึ่งเพื่ออธิบายเรื่องของเงินที่สภาบ้านจะใช้ทำการเปลี่ยนรื้อล้างประเทศไทยใหม่หมดเลย เรียกว่าทิ้งประเทศไทยปัจจุบันเนี้ยแล้วสร้างประเทศไทยใหม่ขึ้นนะในยุค AI นะซึ่งจะต้องเตรียมตัดไฟแต่ต้นลมไม่ให้เป็นเหมือนอย่างในหนัง Creator ที่มนุษย์ต้องไปทำสงครามกับ AI นะโดยมีรัฐบาลในยุคอีก 50 ปียังมีรัฐบาลอยู่ อันนี้เรียกว่าสำหรับงานผมเนี่ยมันจะไม่มีรัฐบาลเนี่ยภายในปี 25ภายในอีก 2 ปีไม่มีรัฐบาล แต่ช่วงนี้ช่วงเปลี่ยนถ่ายจะมีรัฐบาลเพื่อการเปลี่ยนถ่ายไปสู่อีกยุคหนึ่งก็ใช้เวลา 2 ปี 2 ปีไปแล้วเนี่ยนะปีหน้าปี 67 68 69 นั่นแหละประชาชนปกครองตนเองแล้วไม่มีรัฐบาลแล้ว69 69 ตีเลขที่สวยก็ 70นะใช่ไหม2570 2570นะไม่มีรัฐบาลแล้วประชาชนปกครองตนเองแล้วนะเมื่อประชาชนปกครองตนเองประชาชนเป็นผู้ไปดูแลการอำนาจของรัฐแล้วก็ดูแลการเงินเองไปคุม CBDC เองอ่ะเพราะฉะนั้นในงานผมนี่ประชาชนจะต้องเป็นผู้ไปคุม CBDC เองนะเป็นตัวรัฐบาลเองอย่างเงี้ยนี่คือเรื่องใหม่ที่ประชาชนทุกคนจะต้องเรียนรู้ใหม่เลยเรียนรู้ใหม่ดังนั้นการเรียนรู้ก็จะต้องเป็นหน้าที่ของบ้านไงบ้านแต่ละหลังก็ต้องประชุมกันละเราต้องประชุมกันแล้วนะว่าออกให้เป็นมติบ้านนะว่าเราจะปกครองตัวเองละเป็นคนไทยตัวจริงละไม่เป็นคนไทยตัวปลอมละเป็นคนไทยตัวจริงปกครองตนเองนะด้วยสี่พิหลักนะก็โดยการส่งใบแสดงเจตจำนงนั่นเองนะดูคลิปผมแล้วก็ส่งใบแสดงเจตจำนงในใบแสดงเจตจำนงมันจะยืนยันด้วยจุดยืน3จุดยืนจุดยืนที่1ก็คือยืนยันว่าท่านชื่อคนนี้อยู่บ้านเลขที่นี้เป็นสมาชิกของพรรคสบถทะเบียนบ้านซึ่งเป็นพรรคที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีอำนาจ3ดุลเป็นพรรคเพื่อมาการเปลี่ยนถ่ายยุคสมัยของประเทศนั่นเองและท่านเป็นสมาชิกเรียบร้อยเลยนะเป็นการยืนยันแล้วก็ประกาศใช้สี่พิหลักเนี้ยทำการเมืองโลกเลยนั่นคือจุดยืนที่1ของประชาชนจุดยืนที่2ก็คือประกาศสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยมีพันธกิจของชาติ40 ปีเพื่อเป็นเจ้าหน้าที่รัฐคือจะได้ตำแหน่งเป็นประมุขฝ่ายปกครองเลยท่านจะได้ตำแหน่งเป็นประมุขฝ่ายปกครองนะก็คือตัวรัฐบาลตลอดกาลตลอดชีวิต นะแล้วก็ มีหน้าที่ที่จะนำ สร้างเม็ดเงินให้กับประเทศ 10 ล้านถึง 20 ล้านนะ ทีนี้ตรงสร้างเม็ดเงินเนี่ย สร้างอย่างไรตรงนี้ผมจะอธิบายให้สร้างอย่างไรถ้าจะสร้างเม็ดเงินให้กับประเทศนะฮะ แต่ตรงนี้ประชาชนทุกคนควรจะสนอกสนใจที่จะมาเรียนรู้ว่า จะสร้างเม็ดเงินให้กับประเทศอย่างไร อันนี้แหละครับ จึงเรียกว่าเป็นการ ทำมาหากินกับอำนาจอธิปไตยที่ทุกคนมีแต่ท่านทำมาหากินไม่เป็น แต่ที่นี่ ได้ออกแบบวิธีทำมาหากินกับอำนาจที่ต่างท่านละ ถึง10 ล้านต่อคน ทำให้เป็นทำให้ได้ นะเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมที่จะมีอยู่แล้วก็คือบ้านแต่ละหลังเป็นสภาบ้านนั่นเอง นะครับ เอาละ คราวนี้ก็โดนฝนไล่แล้วทีนี้ <laughs> อุปสรรคช่วงนี้เยอะช่วงนี้ฤดูฝน ก็ขอย้ายที่อีกทีฮะ นะครับขอย้ายที่อีกทีครับ